ประชาสัมพันธ์จังหวัดลพบุรี จัดการอบรมสร้างและพัฒนาเครือข่ายประชาสัมพันธ์จังหวัดลพบุรี เพื่อบริการข้อมูลข่าวสารไปสู่ประชาชน เมื่อวันที่ 18 มีนาคม 2565 ที่ห้องประชุมหลวงสรศักดิ์ชั้น 3 อาคารรัตนเทพสตรี มหาวิทยาลัยราชภัฏเทพสตรี อำเภอเมืองลพบุรี จังหวัดลพบุรี นายสุภกินแวงชิน รองผู้ว่าราชการจังหวัดลพบุรี เป็นประธานเปิดการอบรมสร้างและพัฒนาเครือข่ายประชาสัมพันธ์จังหวัดลพบุรี เพื่อบริการข้อมูลข่าวสารไปสู่ประชาชนในปี 2565
ทำอย่างไร ถึงจะเป็นลักษณะว่าเป็นผู้ให้ กรณีเราได้รับข้อมูลข่าวสารต่างๆ ที่เป็นประโยชน์ต่อสังคมหรือเป็นประโยชน์ต่อส่วนรวมหรือข้อเท็จจริง
โดยมีนางสวามินีอิสระทะประชาสัมพันธ์จังหวัดลพบุรีให้การต้อนรับและกล่าวรายงาน
การข่าวสารไปสู่ประชาชนปี 2565 ในวันนี้ เนื่องจากปัจจุบันสื่อดิจิทัลมีบทบาทสำคัญในการสื่อสาร สร้างความรู้ความเข้าใจและมีอิทธิพลทางความคิดและพฤติกรรมทางสังคมอย่างรวดเร็ว การจัดอบรมในวันนี้นะคะได้ปฏิบัติตามมาตรการป้องกันการแพร่ระบาดโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 อย่างครบถ้วน
วัตถุประสงค์การจัดอบรมเพื่อบูรณาการการทำงานร่วมกันระหว่างสำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดลพบุรีกับเครือข่ายประชาสัมพันธ์ในพื้นที่ในการสร้างการรับรู้ข้อมูลข่าวสารที่ถูกต้องและเป็นประโยชน์แก่ประชาชน ป้องกันข่าวลวงข่าวปลอมเพื่อให้ประชาชนนำข้อมูลข่าวสารไปใช้ประโยชน์เป็นการสื่อสารเชิงรุกในระดับพื้นที่ที่ให้มีประสิทธิภาพสร้างความเข้าใจที่ถูกต้องไม่เกิดการสับสน รวมทั้งสามารถสื่อสารประเด็นนโยบายสำคัญของรัฐบาลไปสู่ประชาชนในพื้นที่ให้เกิดความเข้าใจและนำไปสู่การมีส่วนร่วมในการขับเคลื่อนยุทธศาสตร์ชาติเพื่อการพัฒนาประเทศ การอบรมในวันนี้มีผู้เข้ารับการอบรมประกอบไปด้วยสื่อมวลชนสาขาต่างๆของจังหวัดลพบุรี 10 ราย อาสาสมัครประชาสัมพันธ์หมู่บ้านและชุมชนหรืออปมช 5 ราย อาสาสมัครแรงงานจังหวัดลพบุรี 4 ราย ผู้ดูแลเสียงตามสายและหอกระจายข่าวจากอำเภอเมืองลพบุรี อำเภอท่าวุ้ง อำเภอบ้านหมี่ และอำเภอโคกสำโรง รวม 10 ราย และเจ้าหน้าที่ที่ทำหน้าที่ประชาสัมพันธ์ของหน่วยงานภาครัฐในจังหวัดลพบุรีจาก 6 หน่วยงาน รวม 6 ราย รวมทั้งสิ้น 35 ราย มีทีมวิทยากรจากสำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดพิจิตรมาบรรยายให้ความรู้เรื่องการประชาสัมพันธ์ผ่านสื่อสมัยใหม่โซเชียลมีเดีย และหัวข้อการสื่อสารประเด็นสำคัญ และการเลือกใช้ช่องทางในการสื่อสาร พร้อมทั้งฝึกปฏิบัติการใช้สื่อสมัยใหม่ในการประชาสัมพันธ์ ซึ่งการอบรมในครั้งนี้ได้ปฏิบัติตามการป้องกันระยะการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 หรือโควิด-19 อย่างครบถ้วน โดยผู้เข้าร่วมการรับการอบรม วิทยากร และเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้อง ได้แสดงหลักฐานการรับวัคซีนครบเกณฑ์อย่างน้อย 2 เข็ม และแสดงผลตรวจ ATK เป็นลบทุกคนทุกท่านอีกด้วยนะครับ นำเสนอข่าวโดยสถานีข่าวลพบุรีโพสท์ทีวี นพรัตน์ทองแก้วลำดับภาพตัดต่อ ไพรัตน์ทองแก้วบรรณาธิการข่าว รายงาน